สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาช่วยน้องกำไลเช็ดฝุ่นรถยนต์หน่อยจ้า นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของกำไลนะคะ ที่ดูแลรถยนต์เป็นประจำแบบนี้เกือบทุกวันเลยนะคะ รถคันนี้ โตโยต้าอัลทิส ค่ะ กำไลซื้อมา ยี่สิบ ปีได้แล้วนะคะ ซื้อมาเมื่อปี สองพันสาม ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ยี่สิบ ปี เป็นรถที่ใช้ทำมาหากินมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ใช้เดินทางไปในที่ต่างๆ อย่างปลอดภัย ยี่สิบ ปีนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเลยค่ะ ก็อาจจะมีบ้างที่ขับเอง เฉี่ยวชนเอง นักเลงพอ ไม่ได้ไปชนกับใครนะคะ ชนต้นไม้ <laughs> เป็นธรรมดานะคะ เอ่อ ก็ถือว่าขับขี่ปลอดภัยนะคะ เวลาขับไปไหนก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะต้องปลอดภัยแน่ๆนะคะ เพราะว่าไปเจิมมาดีนะคะ คำว่าเจิมนะคะ ก็คือตอนซื้อมาเนี่ย เอาไปเจิมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความศรัทธานะคะ อุ่นใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยคือ กำไลเนี่ยมีโอกาสได้ฟังคำพูดนะคะ ของหลวงพ่อคูณ ท่านบอกว่า โอ้ย รถ <laughs> จะไปเจิมทำไม เจิมคนขับดีกว่า <laughs> จริงไหม คุณผู้ชม เจิมที่คนขับนั่นแหละ ขับรถยังไงให้ปลอดภัย ก็คนขับก็ต้องรู้กฎจราจร จริงไหมคะ แล้วก็อย่าประมาท ขับรถให้มันช้าๆ อย่าทำผิดกฎจราจร มันก็จะปลอดภัยนะ หลวงพ่อคูณท่านว่าอย่างนั้นเนาะ กำไลก็คิดว่า รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ที่กำไลรัก แล้วก็ผูกพันมากๆเลย ทุกครั้งที่ขึ้นไปบนรถนะคะ ก็จะรู้สึกปลอดภัยมากๆค่ะ กำไลขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับกำไลขอบคุณมากค่ะ